สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจสำหรับสาวๆ ที่ชอบแต่งหน้าโดยเฉพาะใช้เครื่องสำอางติดทนและล้างออกยาก ขอแนะนำเซตทำความสะอาดผิว เพื่อเตรียมผิวให้พร้อมต่อการบำรุง เมคอัพ รีมูฟเวอร์ ลิควิดชำระล้างเครื่องสำอาง เหมาะสำหรับเครื่องสำอางกันน้ำและล้างออกยาก ใช้ชำระล้างเครื่องสำอางได้หมดจดและรวดเร็ว ไม่ทำให้ผิวแห้งกระด้าง ล้างออกง่ายด้วยน้ำเปล่า ไม่ทิ้งคราบมัน คงความชุ่มชื้นแก่ผิวหลังล้างออก ใช้ขณะผิวแห้งและมือแห้ง หยดลงบนฝ่ามือนวดเบาๆ เพื่อให้เครื่องสำอางละลายออก ล้างด้วยน้ำเปล่า หรือใช้สำลีเช็ดออก ไรฟา สิบห้า เจลล้างหน้าอ่อนใส ช่วยถนอมบำรุงผิวเติมความชุ่มชื้น ใช้ล้างหน้าวันละสองครั้งเช้าเย็น เอ็มเพียวหนึ่งเดียวแห่งโทนเนอร์ ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียอันเป็นต้นเหตุของสิว ใช้เช็ดย้อนรูขุมขนเบาๆทั่วใบหน้าหลังล้างหน้าเช้าเย็น เสริมด้วยการทำมาร์ค charcoal ด้วยคุณสมบัติของผงคาร์บอน จะช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก ดูแลผิวจากมลภาวะและฝุ่นละออง มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน